ตามมานะ ตามมานะ ไม่ใช่ มาถึงแล้ว มันคันนี้ดีใจใจอ่ะ
โอเคบัลโคนี่ซีไซด์ศรีราชาเข้าไปกันเลย อ้าว PJ Masks สำรวจห้องกันหน่อย เฮ้ย
พ่อแม่โดนจับ
ไหน
นี่
จริงเหรอแม่โดนจับเหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยแม่ด้วย
แม่ก็ลงมาสิ
จะลงไปได้ไงเนี่ยล็อกกุญแจไว้เต็มเลย
ฮะแม่โดนล็อกเหรอ
ใช่ใช่ไม่รู้ใครมาล็อกแม่เนี่ยแม่นอนหลับตื่นมาแล้วเป็นอย่างนี้เลย
แสดงว่าที่นอนเขานุ่มมากเลยสิแม่ถึงนอนหลับไม่รู้เรื่องเลย
ใช่นุ่มมากๆเลยแอร์ก็เย็นเจี๊ยบเลย
นุ่มที่สุดในโลก
แถมอยู่บนที่นอนของเด็กชั้นที่2ด้วยนะ
ใช่
วายว่าแต่ว่าใครมาล็อกแม่ไว้อะดู
พี่ปื้ม
โจร
ดิ
กับน้องโปรดหรือเปล่า
พี่ปลื้มแน่เลยใช่ไหม PJ Masks
ไม่ใช่เราลงไปเล่นน้ำไง
โอ้ PJ Masks 2คนต้องตามหากุญแจมาปลดล็อกให้กับแม่แล้วไปเร็วไปไหนก่อนเลยโอ้โหเข้าห้องน้ำก่อนเลยเฮ้ย
ไปกัน
PJ Masks เดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ชุดคุณจะเปียกคุณจะเปียก
เจอแล้วเลข
เจอแล้วหมายเลข 8น้องโปรดเจอหรือเปล่าโอ้ย
8
PJ Masks เขียวเจอแล้วหมายเลขอะไรครับ
7 1
หมายเลข4ไปไขเลยไป
อยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่โอ้โห PJ Masks เจอแล้วครับ
ไหนไหนไหน
พี่ปื้มหมายเลข8ไหนเลข8อยู่ไหนครับ
5 6 7 1 2 3 4 5 6
กุญแจแต่ละดอกไม่เหมือนกันนะครับขันได้เฉพาะเลขของตัวเองนะของน้าโปรด
ของน้องโปรดเลข4อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
เลข 4อยู่นี้ใช่ไหมครับ4เมตรไหมค่รับ4เมตรน้องโปรดขันตัวนี้
นี 4 เมตรน้องโปรดทัน
เฮ้ย
ให้ PJ Masks ขันก่อน PJ Masks เขียว
นี่ 6อันนี้แหละ
โอ้
เย้ ตัวแรกออกแล้ว นั่นเลข9นั่นเลข9 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เลข 9พี่พึ่งเลข 9
8อยู่ไหนครับ
เอาไป1 2 3นี่
ใช่หมายเลข8ขันเลยครับ
ไม่ใช่
เฮ้ยถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่าดูรูด้วยดูสล็อตด้วยดูสล็อตด้วย ดูสล็อตให้ตรงหันให้ตรงโอเค ออกแล้วเย้
ไป
เอากุญแจวางตรงนู้นลูกข้างล่าง
โอเค โอเค
ไป
ไปหาต่อครับไปครับ
พี่แม่ไปไหนแล้ว
PJ Masks เขียวอยู่ไหน
เฮ้ย เจอหรือยัง
มีเจออีกไหมครับ PJ Masks เขียวเจอแล้วครับหมายเลขอะไรครับ
ไม่ได้ที่ไหน
หมายเลขที่9999น้องโปรดขันออกไหม
ไม่ออก
ไม่ออกหมุนหมุนหมุนดีๆหมายเลข9โอ้
ออกแล้วเย้
ออกแล้วเย
หมายเลขอะไรอ่ะ
้
หมายเลข 9
หมายเลข 9มีใครเจออีกหรือเปล่า
หมายเลข6
ฮะ PJ Masks เจออยู่ตรงไหนครับสีแดง
นี่อยู่ใต้นี้
อยู่ใต้นี้หมายเลข6 โอ้ยเป๊ะเลยดอกสีน้ำเงิน
นี่อันนี้
ถูกไหมครับถูกสล็อตไหมครับ
นี่
ว้าว โอเคจะช่วยได้แม่ได้แล้ว
ไปต่อ ไปต่อไปต่อ
ไปต่อไปต่อ เหลืออีกประมาณ6 ดอกนะ โอ้ยตาดีอ่ะหมายเลขอะไรอ่ะหมายเลข10น้องโปรด เจอไหมครับโอ้โหใจเย็นใจเย็นโอ้โหมีน้ำด้วยไม่มีไป ตรงไหนดีตรงไหนตรงไหนดี
พี่ปื้มขันเลข 10แล้วนะ
พี่ปื้มขัดแล้วเหรอโอเคได้ไหมครับ แม่กุญแจหมายเลข10กำลังจะถูกปลดออกเย้
ไป
ไปต่อครับใครเป่ายิงฉุบชนะพ่อมารับคำใบ้ไปแต่ละคน ยิงยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ อะไร <laughs> อ้าวอนุญาตให้น้องโปรด คำใบ้ที่หนึ่งอยู่ที่ ใต้กระดาษโน้ตกระดาษโน้ตบล็อกโคนี่
โอ้
กระดาษโน้ตกระดาษโน้ต <laughs> พี่ปุ้มรู้เลยเหรอ
รู้เลย
ตรงนี้ตรงนี้หรือเปล่าพ่อย้ายที่ริ้วอยู่ไหนกระดาษโน้ตบล็อกโคนี่ <laughs> หมายเลขอะไรครับ
7 7
หมายเลข7
5 6 7 นี่
โอ้โหเป๊ะมากพี่ปื้มมาก โป๊ะเลยปะ
ป๊อ
โป๊ะเลยโอเคอีก4 ดอกนะ
ว้าว
ชนะเป่ายิงฉุบก่อนถึงจะได้คำใบ้ที่2
อยาก
พี่ปื้มเดี๋ยวพ่อจะกระซิบนะใครชนะพ่อจะกระซิบ โอเคปะ
ยิงยาวก็กระเป๋ายิงชุบเย้
โอเค
มา
พ่อม่าน ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
หมดได้แล้วนะ
อ๋อน้องโปรดชนะจริงด้วย อยู่ในตู้เซฟ ตู้เซฟ ไหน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  ตู้เซฟอยู่งี้เหรอน้องโปรดแม่นมาก ที่นี่เขามีตู้เซฟด้วยนะดึงอย่างนี้หรือเปล่าครับให้โอกาสเจ้าเขียวหน่อยให้โอกาสยายให้น้องหน่อยให้น้องหน่อยให้น้องโปรดหน่อย
โอ้ย 3
เย้
ไม่ใช่
1 2 3
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ไง 3 3ขันเลย ขันเลยขันเลย
ทำไม
อุ้ย
แม่จะหลับต่อแล้ว
โอเคเข้าแล้วครับ วู ออกยังออกยังโอเค หลังผ้าม่านหลังผ้าม่าน
ไม่ก็ไม่ไง
ผ้าม่านอยู่แถวแถวนี้ครับเอาครับเอาครับ <laughs> เลขอะไรครับ
นี่ครับ
เลข 5โอ้5อยู่ตรงกลางยากมาก
ไขหน่อยครับ
โอเคโอเค
โอเคแม่ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะครับ
ว้าว
ออกไหมครับออกไหมครับ
ออกมา
ว้าว
ขออีกคำใบ้
คำใบ้ต่อไป ห้องอะไรครับทำธุระทุกวันตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน
โอ้
<laughs> เร็วเร็วเร็ว
ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนครับ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ต้องปีนครับ ถ้าเห็นแล้วบอกได้ครับ
ออกเลยใช่ไหม ไม่มี
เลขอะไรครับเลขอะไร
เห็นกล้องหนูรีบปีนเลยหนึ่งครับ
หนึ่งละครับโอ้โห
อยู่นี่
โอเคเลขหนึ่ง เดี๋ยวจะกระซิบให้น้องโปรดนะคำใบ้สุดท้าย
ได้
น้องโปรดมา ดอกสุดท้ายอยู่ที่ ใต้สมุดสีดำ สมุดสีดำ
สมุดสีด
สมุดสีดำน้องโปรดเจอไหม
ำสมุดสีดำ
สมุดสีดำอยู่ตรงไหนครับสมุดสีดำมีไหมครับมีไหมครับ
สมุดสีดำ
สมุดสีดำ
อยู่หัวเตียงหรือเปล่า
สมุดนี่
เจอแล้วน้องโปรดเจอแล้ว
น้องโปรดครับเจอแล้วครับ
น้องโปรดอยากขันนะครับทุกคนเสียสละมากเลยพี่ปื้มสุดยอดแก๊งทีม PJ Masks แท็กทีมกันช่วยเหลือแม่จนสำเร็จครับถึงเวลาปลดปล่อยแม่ออกมาแล้วอ่ะตัด
พี่ปื้มขึ้นมาตัดข้างบนให้น้องตัดข้างล่างเพราะพี่ปื้ม
อ้าวจะตัดเลยตัดเลย
เย้จะได้ลงไปแล้วเหรอเนี่ยนี่พี่ปื้มขึ้นมาตรงนี้หน่อย
ทุกคน ตัดนะ
ตัดแล้วอย่าลืมไป
ทุกคนอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับใช้อุปกรณ์กรรไกรนะ
เก่งมาก
โอเค ทุกคนอย่าลืมเก็บขยะให้เรียบร้อยห้องกลับมาสวยงามด้วยนะ
โอเค
ทุกคนช่วยเหลือแม่เสร็จแล้วใช่เปล่าห้องกลับมาสวยงามสวยงามมากๆทุกคนพร้อมที่จะพาแม่ลงมาหรือยังพร้อมแล้วจูงแม่ลงมาเลยจูงมือแม่ลงมาเลย
ไป พี่ปื้มลงไปก่อนเดี๋ยวแม่ลงเป็นคนสุดท้าย
ไม่ไปจะไปโจ
โอเค
รับน้องโปรดหน่อย
แล้วปลดลงได้ไหมครับ
ไม่ได้
มาอ้าวทุกคนลง
น้องโปรดลง
แม่ดีใจมากเลยแม่ได้ลงมาเจอกับเด็กๆแล
โอ้เคตาแม่บ้าง
ว วันหลังอย่าหลับเพลินนะครับแม่คร
โอัเคโอเค
บ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆวันนี้สนุกไหมอย่าลืมนะปิดเทอมแล้วมาเที่ยวกันที่นี่นะ
แฮ่
บัลโคนี่ซีไซด์ศรีราชา
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายหน่อย PJ Masks น้อย
โรงแรมบัลโคนี่ซีไซด์ศรีราชาโรงแรมในบรรยากาศส่วนตัวติดทะเลตกแต่งสไตล์มินิมอลแบบญี่ปุ่น Rylax Spa บริการสปานวดผ่อนคลาย mini HarborLand มีสระว่ายน้ำสำหรับผู้ใหญ่เด็ก มีเครื่องเล่นสวนน้ำเป่าลมขนาดใหญ่ Water Adventure Laser Wars เกมยิงปืนเลเซอร์ สนามเด็กเล่นกลางแจ้ง ศูนย์ออกกำลังกาย บุฟเฟ่อาหารเช้า มีบริการ EV Station จุดชาร์จรถไฟฟ้า EV